Baby blue, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, I'll never be alone again. Never, babe. Blue.
คนคนนี้เขาไม่ปกติอ่ะ แล้วก็เดินไปก็ง่วง
โอ้ยไม่หมดแรงแล้วอ่ะมินหมดพี่บัว
เสียงเขาจะแบบแจ่นๆน่ะฟิล์มน่ารัก
กัดฟันทำไมอ่ะ
มันออกอากาศไม่ได้หรอก
ได้
มินว่าแรกๆอ่ะมินก็แอบเกรงคือเราเกรงแหละเราเจอกันครั้งแรกเราก็แบบไม่รู้จักกันอ่ะเราต้องเข้าฉากกันแต่ว่าพอสักพักอ่ะพอรู้จักเขาอ่ะเขาก็เข้าหาเขาไม่ใช่พระเอกปกติอ่ะ
คนอื่นที่เจอมาปกติปะ
เขาก็จะนิ่งๆขรึมๆมีความแบบเก๊กเป็นพระเอกอ่ะ อย่าเก๊กเลยมันไม่ทัน ตอนแรกเราน่ากลัวปะ
สวย
ฟิล์มน่ารัก
กัดฟันทำไมอ่ะ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะใจง่ายแบบนี้ ผมว่าเขาเป็นคนที่เข้าหาง่ายหมายถึงว่าไม่ค่อยมีกำแพงในการทำงานหรือรู้จักกันคือด้วยความที่เราอะดูผลงานเขามาเยอะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเขาสวยเขาเหมือนแบบเป็นตัวท็อปของวงการแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเขาคงมีองค์ของเขาแหละพอมารู้จักกันสรุปคือไม่ม
อ๋อ ยิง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 ี
เลย
เธอว่าเธอเข้าขั้นเพอหรือยังอ่ะ
นะไปแล้วนานแล้ว คือเป็นคนประเภทเดียวกันเป็นคนที่งองแงขี้บ่น
ยู
แต่ถึงเวลาทำงานได้แต่คือมีความแบบเป็นเด็กที่แบบงองแงตลอดเวลา feel ลูกคนเล็กอ่ะ
แล้วก็เดินไปก็ง่วง
โอ้ยไม่หมดแรงแล้วอ่ะมินหมดแรงแล้วอ่ะนวดให้หน่อยพี่บัว มินหิว
อย่าเล่นเหมือนมาก
เอาข้าวต้ม
เราจะให้ใครพูดไม่ได้ว่าเราเป็นนักแสดงที่ไม่กินจริง
ใช่แต่ฉันจะเอาหมูให้เอาผักแล้วก็มะนาว
เอากุ้ง เอามันนะ ขาน
นี่คือมิน
อันนี้คือเวอร์ชันงอแงของฟิล์มก็ไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะง่วงขอไปนอนก่อนนะแล้วก็ตัดมาอีกที คือกลับกล เฮ้ย หลับเหรอ เป็น character น้องชายคนเล็กที่แบบมีพี่สาวแล้วก็ชอบงองแงเสียงเขาจะแหลมแหลมแล้วขี้บ่นไม่เอาเธอ อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็งองแงใส่กันเอง
เหมือนแค่บ่นให้กันฟังอะรู้ว่าไม่มีทางออกนะแต่คืออยากบ่น
คือรู้ว่าบ่นไปก็เท่านั้น
แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราสองคนไม่มีฟอร์มต่อกันเราไม่จำเป็นต้องวางตัวเป็นซุปตาต่อกันหรือว่าแบบ มีมาดอะไรต่อกัน
ตื่นพี่เฮียตื่น
แต่เห็นแซวกันไปมาอย่างนี้ ตัดภาพไปตอนเวลาเอาจริงเอาจัง เปลี่ยนโหมดกันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ เพราะทั้งมินและฟิล์มต้องใส่กันแบบไม่ยั้งสาดพลังกันแบบไม่ยอมใคร
เรื่องนี้มันเหมือนแบบมีแต่คนเล่นเก่ง แล้วเป็นคนเล่นเก่งจาก school ต่างๆ พี่ฟิล์มเขาก็เล่นเก่ง แต่พอเจอมินมินเขามีวิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งในบทที่เราคิดว่าเขาน่าจะเล่นอย่างนี้ พอเขาเล่นตีความเป็นอีกอย่างนึงเอ้ยมันก็ได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาบน้ำให้ผมด้วยเลยไหมล่ะ
ให้ฉันทำมากกว่าอาบน้ำฉันก็ทำได้ค่ะ
เขาเป็นคนที่เล่นละเอียดมาก
ผมรู้สึกว่ามันทำให้ละครมันมีความน่าสนใจ
เวลาดูนักแสดงเก่งๆเล่นแล้วมันโอ้โหมันมีความสุขอะ
น่าสงสารเขานะตอนอยู่ก็ไม่มีใครสนใจ ตอนตายก็รีบเผาหมาข้างถนนชัด
โอ้โห แบบเดือดมาก
มันเหมือนพอ5 4 3 2 ทุกคนก็แบบกระหน่ำเข้าไป
โอ้นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่คนเก่งขนาดนี้
ความเข้มข้นของมันคือมันเป็นละครเรื่องหนึ่งที่มันเป็นแนวสืบสวนดราม่าแต่ว่าในทุกๆของช่วงเวลาของเรื่องนี้มันมีความรักที่มันต่างรูปแบบออกไปให้คนดูได้ซึมซับไปตลอดเวลา
คือมินมองว่าเกมรักปาฏิหาริย์เต็มไปด้วยนักแสดงที่เก่ง ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแล้วตื่นเต้นอยู่แล้วสำหรับตัวมินเองหูแบบการแสดงเขาคือระดับเทพจริงๆ ทั้งเรื่องราวที่สนุกแล้วก็นักแสดงที่คับคั่งไปด้วยคุณภาพค่ะ คุณคือใคร
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD.